สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับรายการ PromptLife ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่งานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการ Hack to the Max Season สอง ที่ เอส ซี บี เอ็กซ์ Nextech สยามพารากอน บอกได้เลยนะคะว่าปีนี้ยิ่งใหญ่ขึ้น เพราะโครงการ Hack to the Max Season สอง ไม่ได้มาแค่ National ITMX เจ้าเดิมเท่านั้นนะคะ แต่ปีนี้เราได้พันธมิตรตัวจริง จากทั้งโลกการเงินและเทคโนโลยีมาร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงศรีอยุธยา ที่มาช่วยเสริมมุมมองนวัตกรรมทางการเงินให้แหลมคมขึ้น หรือจะเป็น Expresso เอ็น บี ที่มาช่วยเติมพลังให้โครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีของเรานั้นเข้มข้นค่ะ เพื่อเฟ้นหาน้องๆคนเก่ง เรายังจับมือกับ ห้า มหาวิทยาลัยระดับประเทศ ไม่ว่าจะเป็นคณะวิศวะและวิทยาศาสตร์จุฬา ธรรมศาสตร์ คณะวิศวะเกษตร ลาดกระบัง และบางมด เพื่อเปิดพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่ได้แสดงศักยภาพกันอย่างเต็มที่ แต่น้องๆจากมหาวิทยาลัยอื่นไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ เพราะเราเปิดรับน้องๆจากทั่วประเทศเลย สำหรับปีนี้เขามากับธีมเท่ๆว่า Building Trust Payment Ecosystem พูดง่ายๆ คือเราจะมาสร้างระบบการเงินที่น่าเชื่อถือโดยคนรุ่นใหม่ ที่จะมาคิดไอเดียเจ๋งๆกันบนเวทีนี้
ผมอยากจะเชิญชวนนะครับน้องๆให้คิดต่างนะครับแล้วก็นำเสนอไอเดียที่แปลกใหม่มาเพื่อที่จะให้เราเนี่ยมี Next Gen Solution Payment นะครับอันใหม่
ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยใช่ไหมคะทุกคน เพราะว่าโจทย์ในปีนี้ก็ใหญ่จริงๆค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยแล้วว่าโครงการ Hack to the Max คืออะไร เราไปดูภาพบรรยากาศของปีก่อนกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ภาพ วี ที อาร์ บรรยากาศของปีที่แล้วบอกได้เลยว่าสนุกมากสำหรับปีนี้เราก็ขอกลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิม แต่โจทย์ปีนี้จะเป็นอะไร เราไปล้วงลึกทุกคำถามกันค่ะ
ปีแล้วเป็นปีแรกนะครับ เราก็ได้ response จากน้องๆเนี่ยเยอะมากนะครับ ถ้าดูตัวเลขเนี่ยก็ร้อยกว่าทีมที่สมัครเข้ามานะครับ แล้ววันที่เราทำ Pitching Day เนี่ยโอ้โหสนุกสนานมากนะครับ แล้วก็ได้ไอเดียนะฮะจากน้องๆเยอะมากเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเราก็คาดหวังว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยเราคงได้น้องๆที่สนใจกับเราอะมากขึ้นกว่าเดิม มีไอเดียที่หลากหลายกว่าเดิม เราอยากเห็นน้องๆเนี่ยใช้เวทีของเราเนี่ยแสดงศักยภาพให้เต็มที่ อย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นว่าเราอะคาดหวังว่าเราจะมีเรื่องของ Tech Talent นะครับที่เป็นพื้นที่นะครับที่เราจะ groom น้องๆต่อไป ความตั้งใจของเราเนี่ยเราไม่ได้จบนะฮะเฉพาะงาน hackathon วันเดียว แต่สิ่งคาดหวังคือเราคาดหวังการเจริญเติบโตระยะยาวนะครับของการ build resource นะครับให้กับวงการอุตสาหกรรมนะฮะทั้ง financial service และ non financial financial service นะของประเทศไทยนะครับ
ครับสำหรับโจทย์ของปีนี้เนี่ยธีมก็คือเป็นในเรื่องของการ building trust นะครับให้กับ payment ecosystem นะครับของประเทศเลยทีเดียว ซึ่ง โจทย์เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย สอง โจทย์ก็จะล้อกับคำว่า building trust ทั้งหมดนะครับ โจทย์แรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ next gen payment for financial future นะครับ จากที่เราเนี่ยเห็นภาพของ ecosystem คร่าวๆ แล้วเนี่ยมันยังมี opportunity อีกมากครับ ที่น้องๆ Tech Talent รุ่นใหม่เนี่ยจะสามารถที่จะมาแชร์ไอเดียนะครับ แล้วก็ build use case ที่น่าสนใจ เพื่อที่จะสร้างสรรค์ next gen payment solution นะครับ ส่วนโจทย์ที่สองเนี่ยผมว่าอันเนี้ยค่อนข้างที่จะ in line กับสถานการณ์ปัจจุบันของประเทศนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของ Secure Payment Solution นะครับ เรากำลังมองหา solution ว่าจะทำอย่างไรนะครับ เราถึงจะมี payment solution ที่มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยแค่เราเจอ fraud หรือปัญหาเรื่องบัญชีม้าเราก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้วนะครับ น้องๆก็จะเข้ามาช่วยนะครับ crack ปัญหาระดับประเทศตรงนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นก็ขอ encourage ทุกคนนะครับที่คิดว่าตัวเองสนใจกับหัวข้อนี้ หรือว่ามีโจทย์ในใจอยู่แล้วที่match กับหัวข้อเรานะครับขอให้ช่วยนำเสนอเข้ามานะครับเราเปิดกว้างครับแล้วอยากได้ยินจากทุกทุกคนนะครับ
ฟังดูน่าสนุกมาก ๆ เลยค่ะสำหรับโครงการ Hack to the Max Season สอง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศงานแถลงข่าวกันนะคะ
Hackathon Season สองเนี่ยจะเป็นตัว kick start ของ Activity ที่ต่อเนื่องไปอีกนะครับ ก็คือเรื่องของ Tech Talent Community นะ
เรามี Tech Talent ที่แข็งแรงแล้วก็แล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญมาก
การมี hackathon มี incubator มี accelerator พวกนี้เนี่ยจะสำเร็จได้นะคะ ก็คือต้องมีการสนับสนุนจากโจทย์ของภาคเอกชน แล้วก็โจทย์ทางธุรกิจเข้ามาช่วย support
ทุกอย่างมี cost เสมอนะครับ แล้วก็เรื่องคนก็สำคัญ
ผมเชื่อว่าทุกคนพอได้เห็นภาพของ Eco Payment System แล้วเนี่ย น่าจะมองเป็นภาพเดียวกันว่าเราเนี่ยยังสามารถทำอะไรได้อีกเยอะสำหรับระบบชำระเงินของประเทศของเรา มันก็เป็นที่มาครับของธีม Hackathon ในปีนี้นะครับ ซึ่งชื่อว่า Building Trusted Payment Ecosystem นั่นเอง
ด้าน Digital Banking แล้วก็ Mobile Banking เนี่ยมันเป็นด้านที่แบบสามารถ disrupt ได้มากเลย อย่างเช่นแบบพวก PromptPay แล้วผมคิดว่ามันสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดได้ยิ่งกว่านี้ครับ
สนใจเกี่ยวกับอ่าเรื่อง next gen payment ครับผมเรื่องอ่าระบบ การเงินของแบบใหม่ เพราะว่าด้วยความที่คนรุ่นผมเนาะมันก็ค่อนข้างจับจ่ายใช้สอยทั้งการเดินทาง แล้วก็ผมอยู่ในช่วงแบบ วัยรุ่นที่ใช้คำว่าค่อนข้างใช้จ่ายเป็นพิเศษเลยแล้วกันก็รู้สึกว่าถ้าเกิดมันมีระบบการเงินที่ดีกว่านี้มันอาจจะทำให้ชีวิตของคนวัยผมแล้วก็หลังจากเนี้ยมีคุณภาพที่มากขึ้น แล้วก็เกิดความคล่องตัวทางเศรษฐกิจได้ดีขึ้นด้วยครับ
โอ้โห แค่ฟังก็ตื่นเต้นแทนเลยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ อย่าปล่อยให้ไอเดียของคุณเป็นแค่ความคิดในหัว สมัครเลยวันนี้กับ Hack to the Max Shaping the Next Evolution of Financial Innovation แล้วมาสร้างระบบการเงินที่คนทั้งประเทศไว้ใจไปด้วยกันค่ะ